ด้านหน้าดูสวย <laughs> ถนนสวย นะฮะได้ <laughs> เดี๋ยวไปข้างบนไปตรงร้านค้าสวัสดิการนะบนไปถ่ายข้างบน อันนี้เป็นพื้นที่ประกอบอาหารโซน coming soon ร้านค้าสวัสดิการ มองอะไรนะมองแนวกิน มองเฮ็ดแนวกิน มันแปลว่ายังไง ภาษาเนี่ยมองเฮ็ดแนวกิน <laughs> มองเฮ็ดแนวกิน <laughs> ตรงนี้มาก็จะมีที่ ทำร้านอาหาร นี่ร้านค้าสวัสดิการเดี๋ยวเข้าไปข้างบนดิข้างบนขึ้นได้แล้ว เราไปถ่ายรูปข้างบน อันนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการ อ๋อก็มีเปิดมีกาแฟ มีบริการให้ก็โอเค นะครับมีบริการมีกาแฟและจุด นั่งชม ข้างบน ดูข้างบนนี้ ข้างบนก็เป็นจุด ให้ชมวิวสวยขึ้นมาสวยสวย เป็นมุมเล็กๆนะเป็นมุมนั่งเล็กๆแต่ว่าก็ดู คือทางเจ้าหน้าที่ก็ทำเป็นมุมนั่งเล็กๆก็ดูสวยดี เนี่ยฮะ ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยก็มาตรงเนี้ยก็สามารถ มองเห็นวิว เห็นวิวโดยรอบนะฮะตรงนั้นก็เป็นที่แบบจุดกลางเต็นท์ อันนั้นก็เป็นที่ของอุทยาน นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นต้น สะเดาหรือต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นต้นสะเดา นะฮะ ก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่นะ โอเค โอเค
ใส่โพสใส่แม็กก็ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> โอเค บอกแล้วเราได้ตรงนู้นจะเป็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยขึ้นมา เมื่อวานตรงนู้นที่เราขึ้นมาเมื่อวาน ที่เราขึ้นมาเมื่อวานอ่ะ
ตามชั้น
กำลังถ่ายรูปอยู่ ดูวิวสวยเดี๋ยวเก็บภาพไปเรื่อย ให้ดูวิวไปเรื่อย เปิ้ลต้องมาอยู่ตรงนี้สิจ๊ะอยู่ตรงนี้ถ่ายไปอย่างนี้ เนี่ยเปิ้ลอยู่เนี่ยถ่ายไปอย่างนี้ ไม่เอาเร็วเอา พอแล้วเร็ว ได้ไหม ไปลงได้ละ พอแล้ว ลมแรง ก็เป็น ข้างบนก็ นั่ง ขึ้นแบบสั่งกาแฟแล้วก็ขึ้นไปทานข้างบนได้ นะฮะก็ดีฮะให้บรรยากาศดีมีต้นไม้ ก็ร่มรื่นนะตรงร้านสวัสดิการก็โอเคนะครับ เป็นไอเดียถ้าเกิดว่าใครมีที่ที่จะไปทำเป็น ลักษณะแบบนี้ก็โอเคได้อยู่ นะฮะมันจะเป็นเขา จัดเป็นแนวอะ จัดเป็นแนวแบบมองเฮ็ดแนวกิน มองเฮ็ดแนวกินเนี่ยมันเป็นภาษาอีสาน มันถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็ แปลว่าที่ทำอาหารกินนั่นแหละ เขาเรียกว่ามองเฮ็ดแนวกิน ก็เรียกว่ามองเฮ็ดแนวกินนั่นเป็นทางขึ้นมา นั่นทางขึ้นมา ก็ดูถนนสวยนะครับถนนสวย ตามเนี้ย เป็นแนวทิวทัศน์ โอเคนั่นก็ขึ้นไปบนข้างบน แล้ว
กล้องคุณทำไมถ่ายคนไม่สวยเลยวะ
<laughs>
ดูสิ
เครื่องมันทิ้งเลย
ทำไมถ่าย
โอเคนั่นก็เป็นจุดไฮไลท์ จุดตรงไฮไลท์ จุดตรง ไฮไลท์นะ ก็เป็นทางที่ ขึ้นไปก็ตามที่บอกกันแหละมันอยู่ตรงจังหวัดชัยภูมิที่จริงชัยภูมิก็มาทางเส้นทาง เลยราชภัฏชัยภูมิขับมาเรื่อยๆนะฮะก็จะผ่านมอหินขาวแล้วก็ กลุ่มหินหงช้าง ก็คือถ้าใครมาก็สามารถเที่ยวได้สองที่ตรงนี้ก็คือ มอหินขาวกับกลุ่มหินหงช้างนะ ทางขึ้นมาตรงนั้นก็จะเป็นวิว